สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ โอ๊ตเพชรยนต์นะครับ คนเดิมเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิวรถกระบะ ยอดนิยมของเมืองไทยอีกหนึ่งคันนะครับหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Toyota นั่นเองนะครับ คันที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับคือ Toyota Revo Prerunner นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับคันนี้สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ เป็นไมล์เดิมๆอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผม ส่วนราคาคันนี้ตอนขึ้นห้างมือหนึ่งนะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่านะครับ แต่คันนี้ที่จอดอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เราขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาท หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถือว่าราคาหายจากมือหนึ่งไปประมาณ สองแสน เกือบ สามแสน เลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะ จากภายนอกนะที่ผม พาชมนะครับ มีการตกแต่งมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของ part นอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นขอบคิ้วซุ้มล้อนะครับ มีตกแต่งมาให้แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อมาให้ด้วยนะครับผม อ่าคันนี้ถือว่าโดยรวมก็ถือว่า มีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมๆไปพอสมควรนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดภายนอกภายในคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะ ไฟเลยเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับคันนี้นะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟสูงอยู่ในโคมเป็นหลอดไส้ และที่สำคัญมีไฟ อ่า daytime running light มาให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ เป็นไฟดวงโตๆใหญ่ ๆ เลยนะครับ ถัดลงมาคันนี้ก็จะเป็นอ่า fog light นะครับ หรือไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะมีตกแต่ง ด้วยคิ้ว ที อาร์ ดี ตรงนี้นะครับ คือเขาแต่งเพิ่มเติมมาให้เลยนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับคันนี้จะเป็นแบบ รังผึ้งขนาดใหญ่เลยนะ ทั้งด้านบนและด้านล่างสีดำตัดกับ สัญลักษณ์คำว่า Revo ตัวแดงๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ เด่นดุดันมากๆนะครับรถคันนี้อ่านี้ก็เป็นรายละเอียด ด้านหน้าตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพามาด้านข้างนะครับ อย่างที่ผมบอกครับคันนี้เขามีการตกแต่ง อ่าซุ้มล้อมาให้นะ ล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ สี อ่าน้ำตาลไม่ไหม้นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะ ล้อคันนี้ สิบแปด นิ้วยางปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้ คันนี้จะได้เป็นเอ่อดิสเบรก อ่าดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับ แบบมีร่องระบายนะครับผมแล้วก็จะมีคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะครับของ Brembo ตกแต่งมาให้นะครับ ส่วนโช้คนะครับคันนี้อ่า เดิมๆนะครับผม อ่าไม่ได้มีการทำเพิ่มเติมมาใด ๆ นะครับผมเหมือนจะเปลี่ยนมาแค่ล้ออย่างเดียวนะอ้อและที่สำคัญนะครับ ตรง ด้านหน้าข้างใต้นะครับเขาติดแผ่นกันกระแทกมาให้นะ สีแดงแบบนี้เลยนะครับ มีคำว่า Revo เด่นๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้มีการแต่งมาให้เพิ่มเติมนะครับผม ส่วนรายละเอียดด้านข้างนะครับ คันนี้ก็ที่จับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ มี ไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ตรงกระจกมองข้างนะครับ มีกันสาดมาให้นะครับ ตรงประตูนะฮะ โอเค แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เป็นยกสูงเนาะก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด นะครับ ภายนอกของตัวรถทางฝั่งซ้ายนะครับ ที่เห็นอยู่ อ่า เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดตัว โครงสร้างรถ กันบ้างนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ จุดน็อตยึดนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้ อ่า ให้ดูกันเลยนะครับ ผมจะให้ดูประตูก่อนว่าไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการชนหนักมานะครับ ทางเพชรยนต์นี้การันตีเลยนะครับ เรียกได้ว่าขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยว่าทางเราเนี่ยการันตีรถ ไม่เอารถหนัก ชนหนักหรือจมน้ำมาขายแน่นอนนะครับ อ่านี่ จุดยึดต่างๆนะครับ เราให้เห็นกันเลยนะ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ กับราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับ พอเรามาดูคันนี้ กระจกก็จะมีไล่ฝ้ามาให้นะ ข้างหลังและที่สำคัญมีตัว กันกระแทก กระบะท้ายนั่นคือ Max Liner นะครับ อันนี้ติดมาให้จากโรงงานเลยมีโลโก้ Toyota อยู่นะครับ คันนี้เป็นตัว Prerunner นะครับ สี่ประตู ส่วนด้านท้ายนะครับให้ดูกว้างๆก่อนด้านท้ายคันนี้ ฝาปิดท้ายก็เดิมๆนะ ไม่ได้มีการชนมาให้นะครับ คันนี้เท่าที่เห็นที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงไฟก่อน ไฟคันนี้ก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะ ไฟท้ายนะ ทั้งไฟเบรก ไฟถอย ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ในโคมเดียวกัน ถัดมา Toyota โลโก้ Toyota ก็ยังมีอยู่นะครับ เดิมๆอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม ที่จับเปิดท้ายเป็นแบบโครเมียม และที่สำคัญคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยหนึ่งกล้องนะครับผม แล้วก็คันนี้สัญลักษณ์ Hilux ตัว E สัญลักษณ์ตัว E รุ่น E นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ Hilux Revo ก็ยังอยู่นะครับ ไม่รู้จะติดเยอะไปไหนนะ เออ เยอะไปหมดเลย อย่างที่บอกคันนี้ไม่มี กันชนท้ายถูกถอดออกไป แต่เขาเพิ่มเติมในส่วนท่อ คันนี้มีการทำท่อมาให้นะครับ อ่า นี่เลย จิวท่อซิ่ง อ่า เห็นไหมครับ อ่า มีการทำท่อมาให้นะ ช่วงล่างก็ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด สภาพดีเนียนกริบแบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาเทสได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมพามาดูทางฝั่งด้านขวานะครับ ผมให้ดูรายละเอียดตรงประตูก่อนเหมือนเดิมเลย น็อตจุดน็อตยึดนะครับ เหมือนเดิม นะไม่มีการ เปลี่ยนบานประตูแน่นอนอย่างทางประตู ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับนี่น็อตยึดเดิมๆนั่นหมายความว่าประตูคันนี้ไม่มีการถอดทำสีเพราะไม่มีการชนหนักมานั่นเองนะครับผม วันนี้ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะเพราะว่าผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะ ต้องขออภัยนิดนึงแต่ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อ มาที่เบอร์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ก็ได้นะครับหรือจะทักไลน์มาก็ได้นะ แอด ไอ ดี มาเลยนะครับผมพร้อมให้ข้อมูลโอเคอ่าเดี๋ยวผมพาดูภายในเดี๋ยวผมพาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะมันต้องเหยียบคลัตช์ คันนี้นะอย่างที่ผมบอกไมล์ก็ อยู่ที่แสนหกนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ อ่าเสียงดูดูแบบนี้สัญลักษณ์ Hilux อ่าไมล์แสนหกอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E Plus นะครับ นี่ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เลย นะสตาร์ทให้ฟัง แบบนี้เลยห้องโดยสารเป็นสีดำนะครับคันนี้ มีแอร์แบ็กมาให้สามใบ นะครับคอนโซลหน้าเป็นสีดำตกแต่งตัดกับสี เทานะครับ อ่าแบบนี้เลย จอก็เป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับใส่ ซี ดี มีบลูทูธนะครับเป็นแบบทัชสกรีนเลยนะครับมีช่อง cool box มาให้นะครับช่องเก็บ เกะเก็บของด้านล่างนะครับผม ถัดมาเป็นแอร์แอร์เป็นมือหมุนนะครับคันนี้ นะเป็นแอร์มือหมุนไม่ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้เบาะเป็นเบาะผ้าแต่เป็นเบาะผ้าที่สภาพดีมากๆเลยนะนี่กระชับสรีระมากๆเลยไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยเป็นเบาะผ้านะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ สามก้าน multifunction กุญแจก็จะเป็นกุญแจเสียบแบบนี้นะครับไม่ได้เป็น push start และที่สำคัญนะคันนี้เขามีการเปลี่ยนไฟมาให้ด้วย อ่าแต่งไฟมาด้วยนะไฟส่องแผนที่ด้านหน้ากับตัวเก๋งนี่คือสีเดียวกันเลยนะครับอืม น่าจะเปิดเพลงแดนซ์หน่อยนะอันนี้ โอเคพอถัดมานะครับ ห้องโดยสารแถวหลังนะครับก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะนั่งได้สามคน นะตอนตรงกลางก็จะมีที่พักหัวตรงนี้ด้วยสามารถปรับขยับได้นะครับมีที่พักแขนตรงนี้ เปิดลงมาได้แบบนี้วางแก้วน้ำได้นะครับถือว่า ถือว่าดีมากๆเลยนะครับรถกระบะเดี๋ยวนี้คือก็ทำมาดีเหมือนรถเก๋งเลยนะครับมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองจุดนะครับซ้ายขวาเลย นะครับมีที่จับเวลาขึ้นรถนะสะดวกสบายมากนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมพาไปดู รายละเอียดเครื่องยนต์ข้างหน้าดีกว่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่ง อ๋อฟังเสียงแล้วเป็นไงวุ้นวุ้น นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องดีกว่า ก็พอเปิดมานะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยนี่ค่อนข้างสะอาดเป็นระเบียบเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะรายละเอียด จุดแต้มสีต่างๆนะครับ ยังอยู่นะครับคันนี้ อ่าให้ดูเลยสะอาดสะอ้านมากๆนะครับคันนี้ แบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนี่ ริ้วรอยต่างๆ แทบไม่มีเลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากๆนะครับ อ่า เครื่องยนต์คันนี้นะครับ อย่างที่บอกเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร วี เอ็น Turbo นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนแรงบิดคันนี้นะครับ ให้มาที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม คันนี้ก็ถือว่าแรงเอา เอาเรื่องเหมือนกันนะ เครื่องยนต์ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ คันนี้ถือว่าเหยียบมันเลยนะครับ ส่วนรายละเอียด โครงสร้างนะครับ อ่า จุดน็อตยึดต่างๆก็เดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆก็เดิมๆนะครับผมนี่ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า นะ ไม่มีการชนนะครับ แผ่นเพจก็ยังติดอยู่เลยแบบนี้นะครับ เช็คประวัติได้ครับ รถที่ออกจากเพชรยนต์นี่คือประวัติดีทุกคันนะ นี่ฝากระโปรงก็จะมีแผ่นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนมาให้นะ ฝากระโปรงก็เดิมๆจากโรงงานเลยแบบนี้ นะครับ ป้ายลาเบลก็ยังติดอยู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์มากๆรถคันนี้ อ่า นี่จุดน็อตยึด นะครับผม มีตัวปั๊มโตโยต้าก็ยังอยู่นะครับผม ถือว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถที่ผมเพิ่งรีวิวไปคันนี้นะครับ Toyota Revo นะครับ Prerunner ตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด คันนี้ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับรถใหม่แค่ หนึ่งแสน หกหมื่น โลนะครับ คันนี้ ลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาชมเข้ามาเทสก็เข้ามาได้ที่เพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ แยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ หรือจะติดต่อผมก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ผมโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ทั้งในเรื่องของ อ่าอยากจะปรึกษาเรื่องการออกรถนะครับ ว่าควรต้องจัดไฟแนนซ์ยังไงนะ รับลูกค้าทุกประเภททำทุกสาขาอาชีพก็ออกได้นะครับ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตเราก็ดันเรื่องให้ได้นะครับ ผมการันตีเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นใดนั้นก็ห้ามพลาดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ